ก็ก็เป็นเรื่องที่แปลกใจนะครับเมื่อวานนี้เพราะว่าจริงๆแล้วก็ก็ไปรับฟังความคืบหน้าจริงๆแล้วมันก็ยังเหลือเวลาอีกสามปีก็จริงแต่ผมคิดว่าก็ต้องก็ต้องดูให้ดีๆเดี๋ยวถ้าเกิดสร้างไม่ทันก็จะเป็นปัญหานะครับก็ประมาณเดิมมัน สองพัน กว่าล้านแล้วเกิดไม่ใช่เพิ่มเป็น สามพัน เพิ่มอีก สามพัน เนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆท่านก็คงมีความกังวลนะครับว่ามันเพิ่มขึ้นไปเยอะครม.นอกสถานที่ซึ่งทางผมก็คุยทางท่านท่านรองนายกท่านเลขาธิการนายกแล้วว่าถ้าเกิดเราจะมีครม.สัญจรซึ่งเดี๋ยวก็จะไปบอกอีกทีว่าเมื่อไหร่นะครับคาดว่าหวังว่าไม่เกินเดือนพฤศจิกายนเพราะมีรายการเดินทางไปต่างประเทศเยอะ ผมคิดว่าจังหวัดแรกที่ควรจะต้องไปก็น่าจะเป็นหนองบัวลำภูเพราะเป็นจังหวัดที่มีรายได้ ต่อประชากรต่อหัวเนี่ยต่ำที่สุด
ท่านนายกฮะอย่างกรณีพืชสวนโลกเมื่อวานนะครับ ที่มีการของงบประมาณกว่าเท่าตัว แล้วก็เส้นจัดงานเนี่ยอีก สาม ปีแล้วฮะเราจะให้งบไหมฮะหรือว่าเราจะแบบบริหารงบเดิมให้เสร็จทันกรอบเวลาเดิมยังไงครับ
ก็ก็เป็นเรื่องที่แปลกใจนะครับเมื่อวานนี้เพราะว่าจริงๆแล้วก็ก็ไปรับฟังความคืบหน้าจริงๆแล้วมันก็ยังเหลือเวลาอีกสามปีก็จริงแต่ผมคิดว่าก็ต้องก็ต้องดูให้ดีๆเดี๋ยวถ้าเกิดสร้างไม่ทันก็จะเป็นปัญหานะครับก็ประมาณเดิมมัน สองพัน กว่าล้านแล้วเกิดไม่ใช่เพิ่มเป็น สามพัน เพิ่มอีก สามพัน เนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆท่านก็คงมีความกังวลนะครับว่ามันเพิ่มขึ้นไปเยอะแต่ว่าท่านอบจก็ได้บอกแล้วบอกว่าท่านเป็นคนนำเสนอนะครับอย่างนี้ผมว่าคิดว่าทุกๆภาคส่วนไม่ว่ากรมวิชาการเกษตรเองก็ต้องกลับไปช่วยๆกันดูนะครับการทำ value engineering การเรื่องดูเรื่อง พื้นที่ใช้สอยก็ต้องดูให้เหมาะสมนะครับช่วยกันลดค่าใช้จ่ายนะครับทำให้อยู่ในกรอบงบประมาณเท่าที่สามารถทำได้ถ้าเกิดเพิ่มมานิดหน่อยก็น่าที่จะพิจารณาได้แต่สำคัญที่สุดคือจุดเริ่มต้นคือต้องเริ่มแล้วล่ะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ทันเราจะเราจะเป็นการเสียหน้านะครับ
ท่านนายกคิดว่า ท่านนายกคิดว่าที่เมื่อวานที่สะท้อนไปตรงๆแบบนั้น
ผมผมหวังว่าเข้าใจครับผมหวังว่าเข้าใจเพราะว่าในตลอดสามวันที่ผ่านมาก็ ทุกภาคส่วนต้องการงบประมาณหมด นะครับถ้าเกิดมีการเพิ่มงบประมาณทุกๆทุกๆนโยบายเนี่ยมันก็เหนื่อยนะ มันก็เหนื่อยแล้วก็แล้วก็มันก็เป็นภาระต่อประเทศชาติเหมือนกันตรงนี้เราก็ต้องมาช่วยดูถึงได้บอกว่าอยากจะลงพื้นที่ให้เยอะที่สุดเรารับฟังความคิดเห็นให้เยอะที่สุดนะครับมาอุดรมาขอนแก่นมาหนองคายเนี่ยก็เป็นจังหวัดอีสานซึ่ง ก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งของประเทศไทย นะครับเราเองเรามาตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตรเรื่องของการท่องเที่ยวที่ยังมีการพัฒนาได้อีกเยอะมากเนี่ยก็ก็ดีใจที่ได้มาตรงนี้นะครับดีใจที่ได้มาพบปะกับพี่น้องมาฟังปัญหาหลายๆเรื่องก็ยังไม่ได้ถูกหยิบยกเพื่อพูดว่าจะปัญหาเรื่องยาเสพติด กลับไปพรุ่งนี้ก็จะมีการพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับแล้วก็เริ่มเริ่มบริหารจัดการกันไป นอกเหนือจากเรื่องของปากท้องแล้วเนี่ยเรื่องปัญหายาเสพติดก็เป็นเรื่องสำคัญของภาคอีสานเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ไม่อยากให้ละเลยนะครับ รัฐบาลเราต้องต้องดูทุกๆเรื่องครับ
ท่านนายกฮะอีก แถลงนโยบายแล้วครับ
ครับ
ตอนนี้ท่านนายกมีความพร้อมแถลงนโยบายหรือยังฮะแล้วก็
พร้อมครับพร้อมครับพร้อมครับ มีการมอบหมายมีการพูดคุยแล้วครับว่าว่ารัฐมนตรีแต่ละกระทรวงก็ต้องช่วยกันนะครับตรงไหนที่ช่วยกันตอบได้ก็ต้องตอบ นะครับตรงนี้ตรงนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตฟังวันนั้นแล้วกันครับคงมีการชี้แจงได้ถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ
ท่านนายก
ครับการการที่ผมได้มาพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ยนะครับก็ได้รับทราบถึงปัญหาจริงๆแล้วก็ ไม่อยากใช้คำว่าอินนะครับแต่ว่าดูจากแววตาแล้วก็พี่น้องเดือดร้อนจริงๆนะครับมาจังหวัดที่เจริญที่สุดในภาคอีสานแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขอนแก่นหรือว่าอุดรหรือว่าหนองคายซึ่งเป็นจังหวัดที่เล็ก แต่รายได้สูงอันดับสี่เนี่ยก็ได้เห็นแล้วว่าถึงแม้จะเป็นจังหวัดที่เจริญแล้วก็ยังมีความยากลำบาก นะครับดูได้จากแววตาของพี่น้องประชาชนนะครับผมเองผมก็ มีคำถามหลายหนเหลือเกินเรื่องครม.นอกสถานที่ซึ่งทางผมก็คุยกับทางท่านท่านรองนายกท่านเลขาธิการนายกแล้วว่าถ้าเกิดเราจะมีครม.สัญจรซึ่งเดี๋ยวก็จะไปบอกอีกทีว่าเมื่อไหร่นะครับคาดว่าหวังว่าไม่เกินเดือนพฤศจิกายนเพราะมีรายการเดินทางไปต่างประเทศเยอะ ผมคิดว่าจังหวัดแรกที่ควรจะต้องไปก็น่าจะเป็นหนองบัวลำภูเพราะเป็นจังหวัดที่มีรายได้ ต่อประชากรต่อหัวเนี่ยต่ำที่สุดก็อยากจะไปเริ่มจุดที่มันต่ำที่สุดแล้วให้ความสำคัญกับเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของภัยแล้งแล้วก็เรื่องของยาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาที่อย่างรากลึกเหลือเกินใน ในในภาคอีสานนี้นะครับรัฐบาลเราต้องให้ความสำคัญตรงนี้นะครับ
ท่านนายกฮะกันยาเนี่ยจะมีข้าราชการระดับสูงเกษียณเยอะฮะอย่างเลขาสมชก็จะเกษียณนะฮะตอนนี้ได้เตรียมคุณหรือยังฮะเพราะมีกระแสข่าวว่าคุณตำรวจเอกรอยฮะจากผบตรไอจากที่อยู่ตรจะมานั่งตรงนี้ครับ
ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลยครับผมให้นโยบายไปคร่าวๆไว้แล้วครับเรื่องของการแต่งตั้งข้าราชการผมว่าพี่น้องสื่อมวลชนน่าจะทราบนะครับเราให้ ควรจะให้การเลื่อนตำแหน่งหรือว่าให้ตำแหน่งต่างๆเนี่ยเบสออนความสามารถ เบสออนความซื่อสัตย์สุจริตนะครับเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งเรื่องของการใช้เส้นสายเรื่องของการให้นายทุนมามีส่วนร่วมในการที่จะโยกย้ายตำแหน่งเนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ
อย่างกรณีสมชจะให้ทางหน่วยงานพิจารณาขึ้นมาก่อนนะฮะ
นะครับ ครับยังครับต้อง ต้องเป็นอย่างนั้นครับต้องเอาดูที่ความเหมาะสมด้วยครับไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขวัญและกำลังใจของข้าราชการจะเสียนโยบายดีๆของของรัฐบาลสิบเอ็ดพรรคของเราเนี่ยรัฐบาลเพื่อประชาชนเนี่ยจะดำเนินการไปไม่ได้ถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือว่าเห็นด้วยหรือว่าขับเคลื่อนจากภาคข้าราชการซึ่งผมหวังอย่างยิ่งว่าจะรับการร่วมมือนะครับวันนี้การที่เราลงพื้นที่มาก็เห็นความเป็นปึกแผ่นของข้าราชการที่ ที่อยากจะให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้แล้วก็มีการพัฒนาต่อไปควบคู่ไปกับนโยบายที่ดีๆของรัฐบาลเราครับ